มาตามมงกุฎมา
คุณสมต้อง engage เลย
เอาตรง south east ตรง south east เดินเดิน east มาเดิน east มา ลึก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 ใน3 2 1
ไอ้พามาลงพาลง
ใครไปอีกเอ้ย เดิน west เดิน west เสร็จแล้วเดิน west เสร็จแล้วเดิน west เดินมาทาง west ใครมาทาง west ใครมาทาง west ใครมาทาง west west south west south west ลง south west ลง south west ลงไป south west ใครเดินไป south west ลงไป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 เรื่อยๆลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเดินเดินไป west เลยเดินไป west เดินไป west ใครเดินไปทาง west เดินไปทาง west ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆรอรอกี่วิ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 
สี่วิสี่วิ มีตอนนี้
ดูที่มงกุฎทาง east ไอ้ดูที่มงกุฎทาง east นะ ทาง east ได้3 2 1ใครเดินมา east เดินมา east ใครเดินมา east เดินมาเรื่อยๆเดินมา east เรื่อยๆเดินมา east เรื่อยๆ เดินมา east เดินไล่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 
รีวิวพามันหน่อยดิ
มันจะตายหลายตัวแล้ว
คุณซีถอยมาคุณซี
ผม
กี่วิกี่วิเดินเดินมา east เดินมาหามงกุฎเดินมาหามงกุฎ
มี 7วิมี7วิมี7 วิ
เดินขึ้น north เดินขึ้น north หาเพื่อนเดินขึ้น north หาเพื่อนเดินขึ้น north หาเพื่อน เดินเดินขึ้นไป north เดินขึ้นไป north กี่วิกี่วิคน north กี่วิ
มี
ไอ้เจ็ดที่มงกุฎ
ตอนนี้มี
ในเราใน3 2 1ไม่โทษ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 ไปเดินไป east เดินไป east เดินเดินลง south east เดินลง south east เดินลง south east reset กัน reset กัน
รวมก่อนรวมก่อนไหมรวมก่อนไหม
ลงมาก่อนลงก่อนเพื่อนเพื่อนลงลงมาลงมาลงลง
คุณเอ้ยคุณฟ้าหน่อยคุณฟ้าหน่อย
เดินเดินลงเท้ามาเลยเดินลงมาเดินเท้ามา
เดินเดินเดินลงได้ไหม
เดินเดินลงมาเท้าได้ไหมฮัลโหลตรงมงกุฎอะ
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไป
reset ก่อน reset ก่อน
รับผมหน่อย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 
มามาเดินลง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 มาเดินเดินเดินลงเดินลงอ่ะเดินลงอ่ะ
รับผมหน่อยรับผมหน่อย
มามามาไม่กี่วิกี่วิกี่วิ มามาตรง east มาตรง east ก่อนมาตรง east ก่อนกี่วิกี่วิ
ยังไม่มีผมยังไม่มีผมยังไม่มีตอนนี้
รับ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  เอาทาง west นะเอาทาง west ใน3 2 1
เชี่ยเคนโคตรแรง
โอ้ยเคน
ของกันกูหมดแล้ว
เดินลงเท้าเลยเดินลงเท้าเลยเดิน